กรรมการการเลือกตั้งประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ คุณสมบัติผู้สมัครเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี จะต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิด
ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาล
ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี นับถึงวันเลือกตั้ง ผู้สมัครนายกเทศมนตรี จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี นับถึงวันเลือกตั้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่สมัครรับเลือกตั้งติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี นับถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง คุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด
เตรียมความพร้อมสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล
และนายกเทศมนตรี ศึกษากฎหมายและระเบียบ เตรียมเอกสารให้พร้อม ตรวจสอบสถานที่รับสมัคร วันรับสมัครเลือกตั้งเป็นไปตามแผนการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ปฏิทินการเลือกตั้งเทศบาล สิบสอง มกราคม ครม.มีมติให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี หนึ่ง กุมภาพันธ์ กกต.ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ วันรับสมัครเลือกตั้ง สิบเก้า กุมภาพันธ์ ประกาศรายชื่อผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี สอง มีนาคม ประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สิบสอง มีนาคม วันสุดท้ายส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน สิบเจ็ด มีนาคม วันสุดท้ายเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบแปด มีนาคม วันเลือกตั้ง ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง สี่ เมษายน แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
ประกาศผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองป่าตอง อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต เรื่องให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ด้วยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาล และคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มีประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และข้อ เจ็ด ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ต จึงประกาศให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองดังต่อไปนี้ หนึ่ง วันเลือกตั้ง วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ระยะเวลาสมัครรับเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สาม สถานที่รับสมัคร ห้องประชุมพระพิสิทธิ์กรณีชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง สี่ จำนวนนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ที่จะมีการเลือกตั้งจำนวนหนึ่งคน ห้า การเลือกตั้งให้ถือเขตของเทศบาลเมืองป่าตองเป็นเขตเลือกตั้ง หก เขตเลือกตั้งมีจำนวนหนึ่งเขตเลือกตั้ง เจ็ด หลักฐานการสมัครรับเลือกตั้งประกอบด้วย เจ็ดจุดหนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน แต่ถ้าผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นบุคคลซึ่งไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนตามกฎหมาย ให้ใช้บัตรประจำตัว หรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการที่มีรูปถ่าย และมีหมายเลขประจำตัวประชาชน สามารถแสดงตนได้พร้อมสำเนาจำนวนหนึ่งฉบับ เจ็ดจุดสอง สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน พร้อมสำเนาจำนวนหนึ่งฉบับ เจ็ดจุดสาม ใบรับรองแพทย์ เจ็ดจุดสี่ ค่าธรรมเนียมการสมัครนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองจำนวน แปดพัน บาท เจ็ดจุดห้า รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก หรือรูปภาพที่พิมพ์ชัดเจนเหมือนรูปถ่ายของตนเอง ขนาดกว้างประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร จำนวน หกสิบ รูป เจ็ดจุดหก หลักฐานการศึกษา สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หลักฐานการเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภา พร้อมสำเนาจำนวนหนึ่งฉบับ เจ็ดจุดเจ็ด หลักฐานแสดงการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นเวลาติดต่อกัน สาม ปี นับถึงปีที่สมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัคร ได้แก่ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีภาษี สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง และปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว้นแต่เป็นผู้ไม่ได้เสียภาษีเงินได้ ให้ทำหนังสือยืนยันการไม่ได้เสียภาษี พร้อมทั้งสาเหตุแห่งการไม่ได้เสียภาษี เจ็ดจุดแปด หลักฐานอื่นๆที่จำเป็น เช่น เอกสารใบเปลี่ยนชื่อตัว ชื่อสกุล สูติบัตร หลักฐานหรือใบรับรองการแสดงการเกิด ถิ่นที่อยู่ พร้อมสำเนาจำนวนหนึ่งฉบับเป็นต้น ผู้ใดมีคุณสมบัติและไม่เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิในการสมัครรับเลือกตั้งตามที่กฎหมายกำหนด ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ให้ยื่นใบสมัครด้วยตนเองตามวัน เวลา สถานที่ และหลักฐานการสมัครตามที่กำหนดในข้อ สอง ข้อ สาม และข้อ เจ็ด ทั้งนี้จะสมัครรับเลือกตั้งได้เพียงหนึ่งเขตเลือกตั้งเท่านั้น ประกาศณวันที่ สี่ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองป่าตอง อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต เรื่องให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ด้วยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาล และคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มีประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และข้อ เจ็ด ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ต จึงประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง จึงประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองดังต่อไปนี้ หนึ่ง วันเลือกตั้ง วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ระยะเวลารับสมัครเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สาม สถานที่รับสมัคร ห้องประชุมพระพิสิทธิ์กรณีชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง สี่ จำนวนสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองที่จะมีการเลือกตั้งทั้งสิ้น สิบแปด คน ห้า การเลือกตั้งให้ถือเขตของสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองเป็นเขตเลือกตั้ง หก เขตเลือกตั้งมีจำนวน สาม เขตเลือกตั้งดังนี้ ห หกจุดหนึ่ง เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง จำนวนสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองที่จะมีการเลือกตั้ง หก คน พื้นที่อยู่ในเขตเลือกตั้งได้แก่ หนึ่ง ถนนพิสิทธิ์กรณี เฉพาะบ้านเลขที่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยเก้าทับเจ็ดสิบสาม เลขคี่ สอง ถนน ห้าสิบ ปี สาม ถนนพระบารมี สี่ ซอยพระบารมี หนึ่ง ถึงซอยพระบารมี เก้า หกจุดสอง เขตเลือกตั้งที่สอง จำนวนสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ที่จะมีการเลือกตั้ง หก คน พื้นที่ที่อยู่ในเขตเลือกตั้งได้แก่ หนึ่ง ถนนพิสิทธิ์กรณี ยกเว้นบ้านเลขที่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยเก้าทับเจ็ดสิบสาม เลขคี่ สอง ถนนราชอุทิศ สองร้อย ปี เฉพาะบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง เก้าสิบสามทับสี่ เลขคี่ สาม ถนนราชปาทานุสรณ์ สี่ ถนนสายน้ำเย็น ซอยสายน้ำเย็น หนึ่ง ห้า ถนนผังเมืองสายกอ เฉพาะบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองร้อยหนึ่งทับหนึ่งศูนย์สาม เลขคี่ หก ถนนผังเมืองสายกอ เฉพาะบ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบหก ถึง สองร้อยสี่สิบแปดทับหก เลขคู่ เจ็ด ถนนนาใน เฉพาะบ้านเลขที่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้าทับหก เลขคี่ แปด ถนนนาใน เฉพาะบ้านเลขที่ สอง ถึง เก้าสิบแปดทับหนึ่งศูนย์ เลขคู่ เก้า ซอยนาใน หนึ่ง หกจุดสาม เขตเลือกตั้งที่สาม จำนวนสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ที่จะมีการเลือกตั้ง หก คน พื้นที่ที่อยู่ในเขตเลือกตั้งได้แก่ หนึ่ง ถนนทวีวงศ์ สอง ถนนหมื่นเงิน สาม ถนนราชอุทิศ สองร้อย ปี ยกเว้นบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง เก้าสิบสามทับสี่ เลขคี่ สี่ ซอยราชอุทิศ สองร้อย ปี หนึ่ง ห้า ซอยราชอุทิศ สองร้อย ปี สอง หก ถนนสิริราช เจ็ด ถนนประชานุเคราะห์ แปด ถนนร่วมใจ เก้า ถนนบางลา สิบ ถนนเพชรกูด สิบเอ็ด ถนนผังเมืองสายกอ เฉพาะบ้านเลขที่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง เลขคี่ สิบสอง ถนนผังเมืองสายกอ เฉพาะบ้านเลขที่ สอง ถึง สองร้อยสามสิบสี่ทับสี่ เลขคู่ สิบสาม ถนนนาใน เฉพาะบ้านเลขที่ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยแปดสิบ เลขคู่ สิบสี่ ถนนนาใน เฉพาะบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ดทับสอง เลขคี่ สิบห้า ซอยนาในสอง สิบหก ถนนเฉลิมพระเกียรติ สิบเจ็ด ถนนหาดป่าตอง สิบแปด ถนนสวัสดิรักษ์ เจ็ด หลักฐานการสมัครรับเลือกตั้งประกอบด้วย เจ็ดจุดหนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน ถ้าผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นบุคคลซึ่งไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนตามกฎหมาย ให้ใช้บัตรประจำตัว หรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการที่มีรูปถ่าย และมีหมายเลขประจำตัวประชาชน สามารถแสดงตนได้พร้อมสำเนาจำนวนหนึ่งฉบับ เจ็ดจุดสอง สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน พร้อมสำเนาจำนวนหนึ่งฉบับ เจ็ดจุดสาม ใบรับรองแพทย์ เจ็ดจุดสี่ ค่าธรรมเนียมการสมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง จำนวน สามพัน บาท เจ็ดจุดห้า รูปถ่ายหน้าตรง ไม่สวมหมวกหรือรูปภาพที่พิมพ์ชัดเจนเหมือนรูปถ่ายของตนเอง ขนาดกว้างประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร จำนวน สามสิบหก รูป เจ็ดจุดหก หลักฐานแสดงการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นเวลาติดต่อกัน สาม ปี นับถึงปีที่สมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัคร ได้แก่ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว้นแต่เป็นผู้ไม่ได้เสียภาษีเงินได้ ให้ทำหนังสือยืนยันการไม่ได้เสียภาษี พร้อมทั้งสาเหตุแห่งการไม่ได้เสียภาษี เจ็ดจุดเจ็ด หลักฐานอื่นๆที่จำเป็น เช่น เอกสารใบเปลี่ยนชื่อตัว หรือชื่อสกุล สูติบัตร หลักฐาน หรือใบรับรองแสดงการเกิด ถิ่นที่อยู่ พร้อมสำเนาจำนวนหนึ่งฉบับ เป็นต้น ผู้ใดมีคุณสมบัติและไม่เป็นบุคคลต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้ง ตามที่กฎหมายกำหนด ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ให้ยื่นใบสมัครด้วยตนเองตามวันเวลา สถานที่ และหลักฐานการสมัครตามที่กำหนดในข้อ สอง ข้อ สาม และข้อ เจ็ด ทั้งนี้จะสมัครรับเลือกตั้งได้เพียงหนึ่งเขตเลือกตั้งเท่านั้น ประกาศณวันที่ สี่ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานป้องกันและควบคุมโรค ฝ่ายบริการและส่งเสริมการอนามัย กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่พ่นฝอยละอองละเอียด เพื่อป้องกันและควบคุมโรคที่เกิดจากยุงเป็นพาหะ เช่น โรคไข้เลือดออก และโรคชิคุนกุนย่า ในเขตเทศบาลเมืองป่าตอง
ประกาศหยุดจ่ายน้ำชั่วคราว กปภ.สาขาภูเก็ต วันที่ แปดถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยทางบริษัท อาร์ อี คิว Water Services จำกัด ทำการบำรุงรักษาระบบผลิตน้ำประปา พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบได้แก่ วันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่ตำบลฉลอง วันที่ แปดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่ตำบลป่าตองและตำบลกะรน วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่ตำบลกระทู้ ทำให้น้ำไหลอ่อนถึงไม่ไหล ขอให้ผู้ใช้น้ำเตรียมสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงเวลาดังกล่าว กปภ.สาขาภูเก็ตจะเร่งดำเนินการให้โดยเร็วที่สุด อาจพบน้ำขุ่น มีสี มีตะกอนเล็กน้อยภายหลังการซ่อม สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กปภ.สาขาภูเก็ต โทร ศูนย์ เจ็ด หก สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด หก สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ตามความเคลื่อนไหว อัปเดตกิจกรรมของเทศบาลเมืองป่าตอง ในรายการ Patong Weekly News ทุกวันศุกร์ ทาง Facebook Fanpage ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตอง